รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One two three four
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคน
ใครสักคนที่จะมีจิตใจกับฉัน
ที่จะมีจิตใจกับฉัน มีแก่ใจไปไหนไปกัน จะเปลี่ยวจะดึกก็ไม่กลัว
ก็ไม่กลัว
กลับดึก
ก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อย
ก็เลยนึกไปเรื่อยเปื่อยเหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน
เหน็ดเหนื่อยอยู่ในใจคนเดียวทุกวัน เดินเข้าไป
เดินเข้าไป
หัวใจมันสั่น
หัวใจมันสั่น
จะมีใครเดินอยู่กับฉันถึงบ้านสบาย
ถ้ามีใครเดินอยู่กับฉันคงถึงบ้านสบาย
จะมีใครเดินอยู่กับฉัน
ใครเดินอยู่กับฉัน คงถึงบ้าน
สบาย
นี่ โอ้เพลงนี้เอาใจผู้หญิงหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องราวที่เราจะพูดกันในวันนี้คือเกี่ยวกับกล้ามค่ะ
ครับผม ทำไมคุณถึงเลือกร้องเพลงนี้ครับคุณเดียครับ
เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงกล้ามไงคะเราก็เลยจะต้องแบบรูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคน
พูดถึงกล้ามผู้ชายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนไหม
ได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปอดปังปัง เจอกันอีกแล้วนะคะวันเสาร์8
นี่
โมงเช้าแบบนี้ค่ะวันนี้เปิดด้วยความร่าเริงนิดนึง
ใช่ครับ
เพราะพอพูดถึงเรื่องรูปร่างพูดถึงเรื่องกล้ามแล้วมันกระชุ่มกระชวยค่ะ
วันนี้ถ้ามันพูดถึงรูปหล่อแล้วกล้ามใหญ่ได้ต้องคนนี้เลยนะ
โหยกล้ามใหญ่มากช่วงนี้ช่วงบักอยู่
โอ้โห กำลังบักเหรอ
ใช่เดี๋ยวช่วงลีนทีหลัง ในช่วงเรื่องราวปังๆของเราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของกล้ามผู้ชายส่วนไหนที่เร้าใจสาวๆที่สุด
ค่ะ
นี่เดี๋ยวจะมาถามความเห็น
เดียตอบได้ไหม เดียตอบได้ไหม
ได้ค่ะคุณอา
ตรงไหน
หนูชอบ ช่วงวี
อ๋อ
ช่วง ข้างล่างซิกแพคใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
สร้างยาก
สร้างยากที่สุดเลย
วีไลน์ชอบมากเลยอ่ะ
จำได้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดบอกว่าสร้างยากมาก
ชอบมากค่ะคุณอามันดูแบบ เซ็กซี่
อืม
ทำไมแววตาคุณเป็นประกายมากเทปนี้
เซ็กซี่
อันนั้นคือช่วงเรื่องดังปังๆนะครับผมส่วนช่วงแรกของเราครับรู้ไปหมดฮะจะพูดถึงเรื่องการเล่นกีฬาประเภทไหนช่วยให้อายุยืน
เออน่าสนใจมาก
นี่ น่าสนใจมาก
ทุกคนเล่นกีฬาก็อยากจะรูปร่างแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็อายุยืน
ครับ
ค่ะ
แต่กีฬาประเภทไหนที่เล่นแล้วอายุยืน
คือเราเคยพูดถึงกีฬาที่เหมาะกับคนที่สูงอายุปั่นจักรยานไปแล้วแต่วันนี้จะมาดูว่ากีฬาไหนเล่นแล้วแบบ
อ่า
อายุยืน
อายุยืนมีสถิติมาด้วย
โอ
โอ้โห้น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
ย ใช่ต้องรอฟังเลยนะคะส่วน Q&A วันนี้ที่เราจะถามคุณอาในช่วงสุดท้ายก็คือ
กล้ามส่วนไหนของนักกีฬาที่เร้าใจคุณอาสุดๆเมื่อสักครู่คุณอาถามเดียไปแล้ว
ผมถามเลยเอาเป็นผู้หญิง
โอ้ผู้หญิงด้วย
คุณอาเตรียมคำตอบมาเลยวันนี้
เดี๋ยวตอบ
ห้ามตอบหน้าอกห้ามตอบหน้าอกแย่งกับผมเดี๋ยวซ้ำผม <laughs> ผู้หญิงไม่มีกล้าม
ไม่มีกล้ามหน้าอกนะถ้ามีจะ
โอเค
ตกใจนิดนึง
เดี๋ยวรู้กันว่าคุณอาชอบส่วนไหนช่วง Q&A วันนี้นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันแป๊บนึงค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะรู้ไปหมดนะคะการเล่นกีฬาประเภทไหนช่วยให้อายุยืนเดี๋ยวทราบกันพร้อมกันสักครู่ค่ะ
เย้ กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับและนี่คือช่วงรู้ไปหมดนะฮะกับการเล่นกีฬาประเภทไหนช่วยให้อายุยืน คุณรู้หรือไม่
นี่เลย โอ้โหเดี๋ยวได้รู้แน่นอนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นบอกเลยค่ะว่าวันที่ 7 เมษายนของทุกปีเนี่ยนะคะก็คือวันอนามัยโลกนั่นเองค่ะเป็นวันที่ประเทศสมาชิกค่ะขององค์การอนามัยโลกค่ะ World Health Organization หรือว่า WHO นะคะรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพทั้งในเรื่องของการควบคุมป้องกันแก้ปัญหาสุขภาพค่ะแล้วก็ส่งเสริมด้านสุขภาพประชาชนอย่างทั่วถึงแล้วก็เท่าเทียมค่ะ
ครับผมแน่นอนครับว่าการออกกำลังกายนะครับมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการลดระดับความดันเลือดนะฮะช่วยให้ระบบหัวใจเนี่ยและปอดทำงานได้ดีขึ้นและรวมถึงการลดน้ำหนักด้วยนะครับแต่ว่ามีรายงานว่าไม่ใช่กีฬาทุกประเภทนะครับจะช่วยให้คนเนี่ยมีอายุที่ยืนขึ้น
คือเล่นกีฬาแข็งแรงแหละแต่ว่าสำรวจมาแล้วว่าบางประเภทเท่านั้นที่เล่นแล้วอายุยืนเลย
ใช่ครับผมจากการศึกษาของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดครับร่วมกับนักวิจัยจากฟินแลนด์และก็ออสเตรเลียครับผมติดตามชีวิตคนกว่า 80,000 คนเป็นเวลาเฉลี่ย 9 ปีด้วยกันนะครับเพื่อหาคำตอบว่ากีฬาบางประเภทจะช่วยป้องกันการเสียชีวิตก่อนเวลาอันควรได้หรือไม่นะฮะ
ใช่ค่ะ
พบว่าคนที่เล่นกีฬาประเภทที่ใช้ไม้ตีครับอย่างเช่นพวกเทนนิสนะฮะแบดมินตันปิงปอง เป็นประจำอยู่ในกลุ่มที่มีโอกาสเสียชีวิตตลอดช่วงเวลาสำรวจน้อยที่สุดนะครับผมแล้วก็ลดโอกาสเสี่ยงได้มากกว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยถึง 47% ด้วยกัน
โอ้เยอะนะ
เยอะนะครับ
แล้วก็คนที่ว่ายน้ำค่ะสามารถลดโอกาสเสี่ยงจากการเสียชีวิตมากกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยได้ถึง 28% มีคนเต้นแอโรบิกด้วยเพราะว่าหลายๆท่านผู้ใหญ่บางคนชอบเต้นแอโรบิก
ครับ
เต้นแอโรบิกเนี่ยนะคะลดโอกาสเสี่ยงเสียชีวิตได้ถึง 27% แล้วก็คนที่ปั่นจักรยานลดได้ถึง 15% ค่ะ
นี่อันนี้คือเป็นในช่วงเฉลี่ย 9 ปีที่เขาสำรวจกันมาเนาะแต่พบว่าการเล่นกีฬาเช่นฟุตบอลรักบี้วิ่งไม่ได้ช่วยให้คนเล่นมีอายุยืนมากขึ้นกว่าปกติ
ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกค่ะว่าความแตกต่างเนี่ยอาจจะเกิดจากลักษณะสังคม
ครับ
อันเนี้ยคุณผู้ชมต้องฟังดีๆนะ
อืม
มันจะอายุยืนได้จริงๆเนี่ยมันเกิดจากสังคมในลักษณะประเภทกีฬาที่เราเล่นค่ะ โดยเฉพาะกีฬาอย่างพวกเทนนิสแล้วก็สควอชเนี่ยนะคะ มักจะเป็นสมาชิกของสโมสรกีฬา
อันนี้เห็นภาพ
แล้วก็จะเจอกิจกรรมในการเล่นเนี่ยเจอกลุ่มคนเจอกลุ่มเพื่อนเนี่ยเยอะๆเหมือน
อืม
connection เยอะในเพื่อนรุ่นเดียวกันสังคมเดียวกันอะไรแบบนี้
ใช่ เหมือนยกตัวอย่างเช่นแบบในบางยิมเนาะเขาก็จะมีพวกกีฬาประเภทเนี้ยสควอชแบดมินตันเป็นสนามของเขาอะแล้วก็มันก็จะมีสังคมเวลาที่เขาเล่นกันเสร็จปุ๊บเขาก็จะแบบ
ค่ะ
เล่นกันต่อเนื่องนัดกันมาตีบ้างหรือว่ามีเพื่อนกลุ่มอื่นๆที่สามารถแบบจอยกันได้มากขึ้นเรื่อยๆในระยะยาว
ใช่
อันนี้นะครับผม
นะคะก็คือคนเหล่านี้เขาก็จะเหมือนกับว่าได้ทำกิจกรรมอย่างอื่น
ใช่
ที่ไม่ใช่แค่เล่นแบบเทนนิสหรือว่าสควอชหรือแบดมินตันอะไรแต่เพียงอย่างเดียวคือเหมือนกับว่าพออายุมากขึ้นเราก็จะเปลี่ยนกิจกรรมไปทำอย่างอื่นจิตใจมันก็ดีตาม
อืม ครับ ถูกต้องในทางตรงกันข้ามครับคนที่เล่นกีฬาประเภททีมครับอย่างเช่นฟุตบอลหรือว่ารักบี้ในสมัยวัยรุ่นเนี่ยเมื่อสมาชิกในทีมนะครับผมแยกทางไปมีครอบครัวกันหรือว่าบางคนได้รับบาดเจ็บไม่สามารถเล่นได้อีกอะไรเงี้ยก็จะไม่เปลี่ยนไปเล่นกีฬาชนิดอื่นนะครับผมจะกลายเป็นนั่งชมกีฬาที่บ้านเท่านั้น
อืม
เป็นในทางตรงข้ามเนาะของอีกกีฬาที่เราพูดถึง
ใช่ ใช่อีกกีฬาเนี่ยมันคือเหมือนกับว่าต่อให้เราแบบร่างกายอาจจะไม่ค่อยไหวแล้วแต่เล่นเบาๆได้ตามอายุที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดแบบฟุตบอลหรือว่าวิ่งหรืออะไรอ่ะ
ใช่ ครับ
มันค่อนข้างปรับยากอ่ะ
อืมอืมอืม
เนาะเพราะมันจะต้องอาศัยความแข็งแรงอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วก็นักวิจัยครับเชื่อว่ากีฬาบางประเภทนะครับผมเช่นวิ่งหรือว่าฟุตบอลเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากฤดูกาลและภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
อืม
คือหมายความว่าอย่างเช่น เป็นฤดูหนาวฤดูหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะไม่สามารถที่จะแข่งขันฟุตบอลกันได้หรือว่าวิ่งนอกสถานที่ได้ก็ทำให้การออกกำลังกายในระยะยาวเนี่ยมันไม่เกิดผลนะครับผม
ค่ะ อืม มันก็คือแบบต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมรอบข้างจริงๆนะคะ
แต่ถ้าในร่มเนี่ยมันยังทำได้ไงตีปิงปอ้งในแบดในร่มมันสามารถตีได้ทุกฤดูกาล
ทำได ถูกต้องนะคะยังไงก็ตามนักวิจัยเขาก็ยอมรับค่ะว่าการศึกษาครั้งนี้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อีกอย่างน้อย10ปีนะคะว่า
ครับ
กีฬาที่เล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิ่งหรือว่าฟุตบอลเนี่ยจะให้ประโยชน์ในด้านสุขภาพแล้วก็อายุเนี่ยสามารถจะยืนมากกว่านี้ได้อีกหรือเปล่า
เพราะว่าอันนี้อย่าลืมว่าเป็นแค่ข้อมูลเพียงแค่8-9 ปีเท่านั้นเองใช่ไหมครับเฉลี่ยที่ทางวิจัยเนี่ยเขาทำขึ้นมาซึ่งผมว่าดีนะให้เขาทำระยะยาวอีกสัก10
ใช่ ใช่
ปีเนี่ยผมว่าก็จะได้ผลอะไรที่มันแบบเพิ่มมากขึ้น
อุ้ยแต่แค่นี้เราก็พอรู้แล้วเนาะว่าจริงๆ 9ปีมันก็ถือว่านานแหละแต่มันก็ทำให้เราแบบพอทราบอนาคตว่าเออถ้าต่อไปอ่ะเราไม่ได้เล่นแล้วแต่เราก็ยังมีกลุ่มเพื่อนเดิมที่มาจากการเล่นกีฬากันอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ อ่า ครับผมว่าอาจจะเป็นที่เรื่องของความสม่ำเสมอด้วยแหละนะครับผมยังไงก็ถ้าเกิดว่าพอเราอายุมากขึ้นก็ลองหากีฬาที่เหมาะกับเราไม่หนักไปไม่โหมเกินไปครับทางสายกลาง
อืม ค่ะ ใหญ่แล้วค่ะโอ้ยอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้ามีเรื่องสนุกมาเล่าให้ฟังต่อแน่นอนค่ะกับเรื่องดังปังๆว่า กล้ามผู้ชายส่วนไหนที่เราใจสาวๆสักครู่ค่ะ
อืม พูดเป็นคนเดียวเลยนะ
<laughs> พูดด้วยดิ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับในช่วงเรื่องดังปังๆนะฮะกับเรื่องกล้ามผู้ชายส่วนไหนที่เร้าใจสาวๆที่สุด
แหม
พูดสิคุณชอบส่วนไหน
โอ้ย ตกใจหมดเลยก็ที่คุณอาถามเมื่อตอนต้นรายการไง
ช่วงล่างหรือช่วงบน
วีไลน์
กลางๆ
เอออยู่ตรงกลาง
ช่วงกลางๆ กลางๆค่อนมาทางล่าง
เกือบล่าง
ครับผมคนสมัยนี้ครับนิยมเข้ายิมออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้ดูดีครับผมและก็มักจะโพสต์โชว์ในรูปร่างของตัวเองเนี่ยลงโซเชียลมีเดียต่างๆเราภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองสร้างขึ้นมา
เออแล้วส่วนใหญ่อะคนที่ชอบโพสต์เขาจะโพสต์แบบหน้าท้องเนาะ
เออ
จะใส่เสื้อลอยหรือผู้ชายถอดเสื้อเลยอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าคนเล่นน่ะเขาชอบในเรื่องของซิกแพคนะ
ใช่ เขามีวินัยดีอ่ะเพราะว่ามันนอกจากออกกำลังกายแล้วมันต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินด้วยเพื่อให้แบบไขมันมันน้อยขนาดนั้นแล้วก็แบบลีนขนาดนั้นได้
อืม ใช่เนาะ
นะครับ
มีการทำโพลที่น่าสนใจนะคะโดย Western Illinois University ค่ะว่ากล้ามส่วนไหนของร่างกายผู้ชายที่ผู้หญิงเนี่ยเห็นว่ามันเซ็กซี่ที่สุดนะคะซึ่งผลจากการทำโพลก็มีแบบนี้เลยเริ่มต้นจากอันดับ6ก่อน
ครับผม อันดับ6นะครับนั่นคือสะโพกครับผมโดยสาวๆครับชอบผู้ชายที่มีกล้ามส่วนสะโพกเป็นมัด ซึ่งนักวิ่งนักอเมริกันฟุตบอลมักจะมีกล้ามสะโพกเป็นมัดๆครับ นักวิ่งนักอเมริกันฟุตบอลคือใช้ช่วงล่างในการขยับหนักหน่วงอ่ะ
ไม่กำลังนั่งนึกอยู่ว่าผู้ชายที่มีสะโพกมันน่ามองไหมนะ
คุณ
เออมันก็โอเคแหละ
บางคนไงอันนี้คืออันดับที่6
อันดับที่ 6อ๋อ
ไล่มาไล่มาไล่มา
ยัง 6อยู่
อันดับ5ครับผมนั่นคือกล้ามแขนหลังหรือว่าไตรเซป
อ้าว ตรงไหนอ่ะ
นี่ก็คืออยู่ส่วนนี้
นี่หรอ
ใช่คือถ้าเล่นผิดอ่ะปกติเราเล่นอก <laughs> เราเล่นอกใช่ไหมแล้วบางคนมันโฟกัสผิดที่อ่ะไม่ไปหลังแขน
อ๋อเหรอ
ซึ่งหลังแขนจะเกิดง่ายมากเป็นกล้ามที่เกิดง่ายมาก
แต่มันก็สวยไม่ใช่หรอมันก็ดีไม่ใช่หรอ
คือบางทีถ้าเกิดใหญ่ไปผมว่ามัน
มันจะดูแบบ
ต้องแล้วแต่ลักษณะของตัวคนด้วยใช่ดูบั๊กไปอันนี้ก็จะเป็นอันดับ5ที่ผู้หญิงชอบ
บั๊กไปใช่ไหม อ่า
นะครับ อันดับ4นะครับผมนั่นคือกล้ามสีข้างหรือว่าโอบลิก
ตรงไหนอ่ะตรงนี้หรอ
คือเหมือนเป็นช่วงปีกอะฮะ คือเวลาสมมตินกบินใช่ไหมนก
อ๋อมันก็จะใช้กล้ามตรงนี้หรอ
มัน จะมีกระพือปีกคือถ้าโรนัลโดอะ โดดร่มอะแล้วมีร่มอะโรนัลโดบินได้ไหมเพราะ
เพราะตรงนี้ใหญ่มาก
โรนัลโดมีช่วงนี้เป็นแบบอย่างเงี้ย
อ๋อนึกออกแล้ว
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมีภาพให้ดู
เนี่ยเคยเห็นผู้ชายที่หุ่นเหมือนกุญแจอะ
ใช่
ที่ตรงเนี้ยเขาจะแบบออกมาอย่างเงี้ยอ๋อนี่คือกล้ามสีข้างใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้โรนัลโดมีชัดเจนมากๆนะครับ
เออ
อันดับ3ครับกล้ามอก ก็เป็นธรรมดาคุณชอบไหมกล้ามอก
ก็โอเคถ้าเกิดแต่ถ้าใหญ่ไปก็กลัว
ใช่ไหมนึกออกไหม
คือมันต้องมีบ้างแต่ว่าถ้าแบบใหญ่จนบวมออกมามันก็แบบรู้สึกแข็งรู้สึกกลัว
เนาะ ใส่เสื้อยืดรัดๆแล้วแบบนมออกมาขนาดนี้ผมก็บางทีก็นิดนึงนะครับแต่ว่าผู้หญิงชอบอันดับ3นะครับ
เออ ค่ะ
อันดับ2ครับนั่นคือกล้ามแขนหรือว่าไบเซป
ข้างบนเหรอ
กล้ามแขนใช่เป็นลูก
ใช่ไหมตรงนี้เหรอ
ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งนั่นคือกล้ามหน้าท้อง
ซิกแพค
จริงๆคุณก็น่าจะรวมอยู่ในกล้ามหน้าท้องปะ
เพราะมันก็บริเวณเดียวกันเนาะ
ใช่
ก็อาจจะเพราะผู้ชายบางคนนะเขาโชว์ซิกแพคแต่ว่าเขาก็ใส่กางเกงต่ำไง
ครับ อ่า
มันก็เลยจะเห็นสำหรับคนที่เขาเล่นแล้วมันแบบมี V-line
หรือว่าคุณไม่ได้ชอบที่กล้ามชอบที่เขาใส่กางเกงต่ำ
อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเพราะเรามอง V-line อย่างเดียวเลยอะ งงเหมือนกัน
ครับผม
<laughs> นี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะได้เห็นดารานะคะนักร้องแล้วก็นักกีฬาเนี่ยที่เขาแบบกล้ามใหญ่ๆรูปร่างแบบฟิตเปรี๊ยะเนี่ยเราจะเห็นทางโซเชียลมีเดียหรือว่าทางทีวีหรือสื่อต่างๆอยู่เสมอก็
ครับ
จริงๆแล้วมันก็เป็นการสร้างความกดดันให้กับผู้ชายสมัยนี้ป่ะ
ใช่เดี๋ยวผมจะไปรีบสร้างอันดับหนึ่งเลยกล้ามหน้าท้อง
นี
เมื่อก่อน่ผมมีนะแต่เราอยากกลับไปเป็นเมื่อก่อนมากนะครับเราทำไม่ได้ครับผม
สู้ๆ
โดยที่ประเทศอังกฤษนะครับมีการทำโพลจากการศึกษา เรื่องผู้ชายกับความหล่อพบว่าผู้ชายสมัยนี้นะครับกังวล เรื่องการดูแลรูปร่างพอๆกับผู้หญิงเลย
อืม
โดยอยากมีกล้ามใหญ่ๆไร้ไขมันครับซึ่งจากการทำโพลของ YMCA และ Bristol University นะครับของอังกฤษ โดยทำการสำรวจผู้ชายอังกฤษ 384 คน และมีอายุเฉลี่ยที่ 40 ปี พบว่าผู้ชายอังกฤษ 75% ครับ
ค่ะ
คิดถึงเรื่องรูปร่างของหน้าตาของตัวเองมากกว่าวันละ 5 ครั้ง
โห
กังวลอะ เนี่ยผมก็กังวลแล้วนะพอพูดปุ๊บกังวลแล้วนี่คิดครั้งที่หนึ่งละเดี๋ยวไป
แบบ คิดละหนึ่ง
อ่านบทต่อปุ๊บจะทำไงดีวะอ่ะ
ซึ่งนี่ยังเช้าอยู่คิดละหนึ่ง
ยังเช้าอยู่นะครับก็คือเขาคิดแบบ
<laughs>
5 ครั้งต่อวันนั่นแหละ
ค่ะ
นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงเนาะที่จะเป็นคนที่แบบห่วงรูปร่างตัวเองเท่านั้นผู้ชายก็เป็นเหมือนกันนะครับ
ค่ะ เขาบอก 80% เลยนะที่ยอมรับเลยว่าตัวเองอ่ะก็บ่นเรื่องรูปร่างตัวเองกับคนใกล้ตัวให้ได้ยินแบบบ่อยๆอุ้ย 80% ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับผู้ชายแล้ว
อ่า ใช่ครับ
17% ก็บอกว่าทุกวันเนี่ยรู้สึกว่ากลุ้มใจว่าทำไมตัวเองอ้วนจังเลย
อืม
ที่น่าตกใจค่ะ 35% บอกว่ายอมมีอายุขัยสั้นลง1ปีถ้าต้องแลกกับการมีรูปร่างที่ดี
ทำ หมายถึงว่าคุณตายเร็ว
ไปเร็วขึ้น 1 ปี
กว่าเดิม 1ปีอ่ะแต่คุณแบบคุณยอมตายเร็ว1ปีเพื่อให้คุณหุ่นคุณดีขึ้นอ่ะ
ใช
โห่สำคัญมากนะครับผมแล้วก็จากการสำรวจครับอวัยวะในร่างกายของผู้ชายอังกฤษที่ไม่พอใจตัวเองที่สุดนั่นก็คือพุงนั่นเองครับผมโดย 80% เห็นว่า ตัวเองมีพุงใหญ่เกินไป
ใช่ 63% บอกว่ากล้ามแขนแล้วก็กล้ามหน้าอกตัวเองเนี่ยยังบึกไม่พอนั่นเองนะคะ
ครับผม
โอ้ยตายแล้วแต่ก็เนี่ยกังวลกันเยอะขนาดนี้สำหรับเปอร์เซ็นต์ที่เล่ามาแต่ก็ยังมีส่วนน้อยค่ะที่หันมาควบคุมอาหารควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนั่นเอง
ครับซึ่งเขาบอกว่าเพียง 18% บอกว่า พยายามทานอาหารที่มีโปรตีนสูงเพื่อสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
16% ครับบอกว่านับแคลอรี่ของอาหารที่ทานเพื่อลดน้ำหนัก อันนี้ก็คือจริงจังซีเรียสเลยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์น้อยเหลือเกินนะครับผม
ใช่ค่ะ
ซึ่งนักจิตวิทยาครับกล่าวว่าความไม่พอใจในรูปร่างของตัวเองเนี่ยนะฮะอยากมีกล้ามโตกล้ามท้องเป็นมัดๆแบบคนดังเนี่ยจะทำให้ตัวเองไร้ความสุข
อืม
นะครับก่อให้เกิดความเครียดมีการซึมเศร้าได้ ซึ่งการนั่งบ่นรำพึงรำพันไปเนี่ยก็ไร้ประโยชน์ครับ
จริง
เอาตัวเองออกมาออกกำลังกายดีกว่ามันจะได้เกิดผลด้วยแล้วก็ไม่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรด้วย
อ่า จริงๆนี่เคยนั่งเครียดอยู่ช่วงที่น้ำหนักขึ้นนะอุ้ยทำไงดีอะน้ำหนักไม่ลงเลยอะทำไงดีอะแล้วก็มานั่งนึกว่าทำไมต้องพูดว่าทำไงดีก็ลุกไปออกกำลังกายสิ
นะครับผม เออ เนี่ยอยากถ่ายให้จบอ่ะเนี่ย
กังวลแล้วหนึ่ง
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้จะไปปั่
ปั่นจักรยานเหรอ
นจิ้งหรีดอะไรอ่ะปั่นจักรยานดิ ครับก็เอาเป็นว่าเอาความเครียดไปลงที่เรื่องอื่นดีกว่านะครับผมแล้วก็ลงมือทำครับจะได้เห็นผลแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเอง
มาถึงช่วง Q&A สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ
ครับ ถามคุณอาเลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องเมื่อสักครู่นี้ที่เราพูดไปนะครับผมว่ากล้ามส่วนไหนของนักกีฬาที่คุณอารู้สึกว่าเร้าใจที่สุด
ค่ะ
หญิงชายหรือว่าทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่างหรือว่าแยกก็ได้ค่ะ
ทั้งสองอย่างครับ หญิงก่อน
ที่เดียวกันกล้ามเดียวกันเลย
คืออะไรคะ
กล้ามหน้าท้อง
อ๋อ
การ
กล้ามหน้าท้อง
มือมาเป็น
ส่งไปนิดนึง
อ๋อเออลงมาอีกใช
กล้ามหน้าท้องอ๋อ
่
แต่การทำมือมันไม่ใช่กล้าม
สูงไปอ่ะคุณอาแล้วมืออุ้มอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่พอ
มันเป็นไขมัน
คุณอาบอกว่าเหมือนกันปุ๊บเนี่ยผมก็เฮ้ย
อ๋อ
ผู้ชายกล้ามอกผู้หญิง อ๋อกล้ามหน้าท้อง
หน้าท้อง
คือ
ซิกแพค
ไม่ต้องซิกแพคก็ได้ไม่ต้องแพคเห็นชัดเจนก็ได้
เป็นริ้ว
หรือแบบ 11 line ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้เป็นลายเดียมีป่ะ
แล้วแต่บางช่วงค่ะคุณอาถ้า
ๆ
อ๋อ
ช่วงไหนทานเยอะก็ไม่เห็น
ฟิต ผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา
ครับ
พอเจอผู้หญิงที่เล่นกีฬาแล้วรูปร่างสวย เห็นแล้วชอบเลย ชอบนะไม่ใช่ชอบชู้สาวนะ
ค่ะ
ชอบความเป็นนักกีฬาชอบหุ่นของเขาคือคนที่รูปร่างสวยๆเราเห็นแล้วมันดูดีอ่ะดูแล้วเจริญตาเจริญตาตรงที่ว่า เขารูปร่างดีเพราะว่าเขาออกกำลังกายส่วนของผู้ชายพอเห็นโรนัลโดแล้วไปดูเขาว่าการสร้าง
อืม
V shape ของเขานอกจากซิกแพคแล้วมี V shape
ใช่
เขาบอก V shape นี่เป็นส่วนที่สร้างยากมาก
ยากมาก ใช่ครับ
กันมีไหม
ผมไม่มีทั้ง V ไม่มีทั้งซิกอะไรครับ
การน่ามีนะเพราะ
ไม่ผมเคยมีเมื่อก่อนนะผมเปิดรูปให้ดู
โอ้โห
เปิดดูเลย
เดี๋ยวผมส่งรูปให้ทางนี้
เปิดดูเพราะการนักกีฬา
สักวันหนึ่งผมจะกลับไปเหมือนเดิมให้ได้
ล่าสุดไปเห็นการเล่นปิงปองโอ้โหเก่งมาก
ค่ะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ตีนานแล้วนะคุณอา
เล่น บอกว่าตีไม่เก่งไม่เป็นโอ้โหพอเห็นแล้ว แบดก็ได้ปิงปองก็ดีฟุตบอล
เขาทักษะหลายอย่างค่ะ
นั กกีฬาและนักร้อง
ต้องใช้เวลาฟื้นตัว
เก่งทั้งสองอย่างเลยเนาะคุณอา
เป็นนักกีฬาเสียงทอง
เสียงท้องเฮ้ย
นี่ เฮ้ยฉายาใหม่อ๋อ
แต่การนี่ perfect นักกีฬาเสียงทองนี่ perfect เลย
เฮ้ยขอบคุณครับ
ใช่ค่ะเก่งมาก
เล่นกีฬาได้หลายอย่าง แล้วผู้หญิงถ้าหากว่าการอยากเห็นกล้ามท้องสวยๆนะฮะให้ดูนักวิ่ง 400 800 นักวิ่งเพียงก้าวกระโดด
อ่า
หุย
โอ้ผมชอบผู้หญิงก้าวกระโดดมาก
หุ่นดีมากก้นสวย
ใช่ครับ
จริงด้วยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นการที่เราแบบดูแลรูปร่างของเราเนี่ยให้มันดีอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่แบบเอ้ยจะไปแบบให้เพศตรงข้ามมองคือใครก็แล้วแต่เพศเดียวกันมองเขาก็จะรู้สึกว่าเราแจ่มใสมีสุขภาพที่ดีเขาก็จะอารมณ์ดีตามไปด้วยใช่ไหมคะ
เป็นบุญให้กับตาคนอื่นด้วย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมเป็นต้น
ได้ค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆและภาพที่เห็นชัดมากๆจากคุณอาพิษณุค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันนี้ครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์8 โมงตรงทางช่องวันแห่งนี้ครับกับรายการสปอร์ตปังปังนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 13-15 เมษายนนี้นะคะอยากรู้เหมือนกันว่าหลายคนเนี่ยเขาจะวางแผนไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศกันหรือเปล่าเพราะว่าบางคนก็คือลาแบบทั้งอาทิตย์เลย
ไปไหนไหม
ยังไม่มี plan เลยอ่ะ
ไม่มี plan เนาะ
ใช่
แล้วมีคู่ยัง ครับสำหรับนักกีฬาอาชีพนะครับระดับโลก